พูดลองดูเลย
ว่า ไม่ใช่ฟันมาไม่มีนะ
ก็แสดงว่าเขาเลยทำเส้นแข็ง ด้านนี้ต้องอุ่น ให้เส้นมันนิ่มอ่ะใส่น้ำนิดนึง
อ๋อ
อุ่นให้เส้นมันนิ่ม
ก็คุณได้อ่ะ
อุ่นได้
คุณได้ได้น้ำอ่ะ
อืม
ได้น้ำแล้วไม่ใช่อ่ะ
ก็ต้องให้น้ำมันซึมเส้นเข้าไปในเส้นอ่ะ
อ๋อ
มันถึงจะนิ่มอ่ะ
เออตอนนั้นมันเคยกินครั้งหนึ่งก็มัน ไม่ได้อะไร
น่าดูม้าหาวเลยหาวเลย
อะไร โอ้ย ชอบเลย ไม่หาชอบเอาไอ้นั่นออกไปบ้านนู่นนะ ชอบแกล้งกูเลย